ในหนังสือสุทธิหลวงปู่มั่นได้ระบุไว้ว่า ท่านเกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม ในปีพุทธศักราช 2413 ซึ่งตรงกับสมัยต้นรัชกาลที่ 5 เล่ากันว่าในวัยเด็ก ท่านเป็นผู้ที่มีความจำดี ชอบศึกษาเล่าเรียน เมื่อมีอายุได้ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดศรีบุญเรือง หรือวัดบ้านคำบง และลาสิกขาในอีก 2 ปีต่อมา แต่เส้นทางสู่การเป็นอาจารย์ใหญ่ของพระกรรมฐาน เริ่มต้นขึ้นเมื่อท่านตัดสินใจอุปสมบทอีกครั้งในวัย 22 ปี ที่วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองอุบลราชธานี ท่านได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต มีความหมายว่า ผู้ให้ปัญญาประดุจดั่งแผ่นดิน หลวงปู่มั่นได้เลือกมาศึกษาธรรมที่วัดเลียบกับหลวงปู่เสา กันตสีโล เจ้าอาวาสผู้มีอัธยาศัยน้อมไปในทางสมาธิภาวนา และมักจะออกธุดงค์ปักกลดอยู่ในป่าหรือถ้ำ มากกว่าการเรียนปริยัติธรรมอยู่ภายในวัด ปีพุทธศักราช 2440 หลวงปู่เสาได้พาหลวงปู่มั่นมาฝึกวิปัสสนาและทำความเพียรบนยอดเขาภูหล่น ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านคำบงไปราว 5 กิโลเมตร อาหารขบฉันจะมีหรือไม่ หากถูกสัตว์ป่าทำร้ายจะทำอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บั่นทอนความมุ่งมั่นต่อการฝึกฝนภาวนาของพระอาจารย์และพระลูกศิษย์เลยแม้แต่น้อย หลวงพ่อวิริยัง สิรินธโร ได้เขียนถึงความมุ่งมั่นในการทำความเพียรที่หลวงปู่มั่นได้เล่าให้ท่านฟังว่า เราไม่จำเป็นจะต้องถือการผจญภัยกับพวกสัตว์ร้ายเป็นเรื่องสำคัญ เราถือว่าการปฏิบัติที่เรากำลังจะต่อสู้กับกิเลสภายในนี่แหละสำคัญกว่า หลังจากทำความเพียรภาวนาอยู่บนยอดภูหล่นราว 5 ปี หลวงปู่มั่นได้ออกจาริกไปตามป่าเขาและถ้ำ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ในพรรษาที่ 8 ท่านได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาทางปริยัติพร้อมกับปฏิบัติภาวนา จากท่านเจ้าคุณพระอุบาลี คุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท แห่งวัดบรมนิวาส พระมหาเถระที่ท่านเคารพและศรัทธา ธุดงควัตร 13 คือข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส แม้ไม่ใช่ข้อบังคับเหมือนพระวินัย แต่หลวงปู่มั่นก็ถือปฏิบัติมาแทบทุกข้อ มีสี่ข้อที่ท่านได้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิต ได้แก่ การถือนุ่งห่มผ้าบังสุกุล การออกบิณฑบาตเป็นวัตร การฉันหนเดียวเป็นนิจ และการถือฉันในบาตร ตลอดระยะเวลากว่า 57 พรรษา ในการถือครองเพศบรรพชิต หลวงปู่มั่นแทบไม่จำพรรษาซ้ำที่เดิม ในช่วงปี 2475 ถึง 2486 ท่านจาริกไปยังภาคเหนือตอนบน ไปจนถึงพม่า ยาวนานถึง 11 ปี และใน 5 ปีสุดท้าย ท่านจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หรือในปัจจุบันมีชื่อว่าวัดป่าภูริทัตตธิราวาส หลวงพ่อวิริยัง หนึ่งในพระอุปัฏฐากหลวงปู่มั่น ในช่วงวาระสุดท้าย ได้เล่าถึงเหตุผลที่ท่านเลือกจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือแห่งนี้ ท่านมีความประสงค์ให้ศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่เข้ามาศึกษาธรรมอย่างแจ่มแจ้ง เพื่อสืบสานแนวคำสอนต่อไป ตลอด 5 ปีที่นี่ ท่านมุ่งมั่นสอนธรรม